สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะทำบุญใส่บาตรร่วมกันที่หน้าบ้านนะคะ
โคตบินพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท
สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะเอฟ
คุณธนัท อาถานพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท
ซี ช่วงนี้ก็จะมีงานทอดต้นเทียนนะคะ เทศกาลทอดต้นเทียนนะคะในตำบลบ่อแก้วและใกล้เคียงนะ
คุณจันแวงดาพร้อมครอบครัวยี่
ช่วงนี้เราก็อาจจะไปทอดต้นเทียนนะคะ
โคตบินพร้อมครอบครัวสี่สิบบาท
เกือบทุกวันนะคะบางวันก็มีหลายบ้านก็
คุณเพชรรา
เทศกาล ทอดต้นเทียนนะคะ
อาถานพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท
เราก็ร่วมด้วยช่วยกันบ้านใกล้เคียงนะคะบ้านตำบลบ่อแก้วแล้วก็บ้านใกล้เคียงก็
แม่มีเสือคำจันทร์พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท
สาธุบุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี สืบสานอนุรักษ์ประเพณีไว้นะคะให้
คุณเยาวมานแก้วกิ่ง
อยู่คู่ลูกคู่หลานนะคะสาธุสาธุบุญร่วมกันค่ะ
พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท บาท คุณอรพินอินต้นหัวพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณกัลยาเนกันหาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่อมราราชโสพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่หนูพิน เนกันหาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณจำเรียงราชโสพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่สาคำโคตบินพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณดารา อาถานพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท ขอสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะครับน้องที่ร่วมบุญและยอดบุญที่เราไปร่วมกับพี่น้องบ้านอินแปงกันหนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับเนาะแล้วก็ไปบ้านคนไข้กันหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเนาะขออำนวยพร ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บ่เจ็บบ่จนและก็ร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะ เอาสำหรับข่าวเช้าวันนี้นะครับเนาะเรื่องแรกนะครับเนาะตอนนี้ก็ขออนุญาตตั้งคนเพื่อไปร่วมบุญกับพี่น้องบ้านนางามนะครับเนาะกับพี่น้องบ้านนางามเพิ่นก็ได้จัดงานบุญทอดเทียนนะครับก็คือมื้อนี้นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมนะครับแล้วก็จะมีบิดาบอกบุญมาจากพี่น้องบ้านหมู่แปดเฮานะครับเนาะกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากร่วมบุญก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้ออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่จะร่วมเดินทางไปร่วมบุญกับพี่น้องบ้านนางามก็เตรียมตัวมาขึ้นรถนะครับเนาะอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่แปดในเวลาเก้าโมงนะครับเนาะ เอาเรื่องที่สองคือขอสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับที่เมื่อวานนี้ร่วมบุญกับพี่น้องบ้านอินแปงนะครับเนาะหนึ่งพันห้าร้อยบาท แล้วก็พี่น้องบ้านโพธิ์ไข่กันหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเนาะเอาสำหรับข่าวเช้าวันนี้จะขออนุญาตยุติการประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาภังปเสติเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายา โอปาริจิต เห็นเพียงพระนาโค เตโชนาคไทยย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัง การถวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง คอมควรโบ ชา ว่ามาเตอพระควานเอ้ยโอ้โอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษปารภเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพร ถงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมานอง ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโคมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย โอ นานา โสมสันสวงชิงทองคืนเพ เสียงเสียงพินเขียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือกูลบุญนุลนำวอนโปสู่คำนำศรัทธามาโหมบุญ คุณผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวายโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ